กระเป๋าสตางค์ใบสั้นหนัง PU รุ่นไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ไหว้ได้ขอรับ ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์จะมีพุทธคุณในเรื่องของการงาน และในเรื่องของโชคลาภรุ่นนี้พุทธคุณด้านในใช้วิธีการปั๊มจมลงทอง อายุการใช้งานประมาณ ห้า ปี ลงยันพลังตัวเลขชุด สี่สองแปดเก้า และ หกสามเก้าห้า ยันพลังตัวเลข สิบหก ตัว ยันคาถา เครื่องหมาย infinity ดึงดูดโอกาสช่องทางในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภเข้ามาอย่างไม่มีที่สิ้นสุด หางซิปยิงเลเซอร์ชุดคู่เลขมหามงคลแห่งโชคลาภเครื่องรางดึงดูดเงินเข้ามาอย่างไม่มีที่สิ้นสุด โลโก้สามเหลี่ยมพีระมิดแห่งความมั่งคั่ง ดวงตารา ดวงตาแห่งเทพเจ้า ดวงตาที่จะมองหาโอกาสช่องทางในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภมาให้กับผู้พกพา กระเป๋าสตางค์ทุกใบออกแบบตามศาสตร์ฮวงจุ้ย ใส่ธนบัตรใบละ หนึ่งพัน ได้ทั้งใบ ลูกค้าทุกท่านหลังจากรับกระเป๋าสตางค์ของเราไปจะได้เคล็ดลับเปลี่ยนดวงทางด้านการเงิน และหลังจากนั้นท่านที่อยากมีสิ่งดีๆในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภเพิ่มมากขึ้น เราจะมีเคล็ดลับเสริม ซึ่งเคล็ดลับนี้ลูกค้านับพันของเราใช้แล้ว ได้ผลดีมากๆในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภกลับมารีวิวให้เราก็นับพันท่านค่ะ นั่นก็คือเคล็ดลับเสริมการเงินและโชคลาภตามศาสตร์แห่งญี่ปุ่น กระเป๋าสตางค์รุ่นนี้ราคาใบละ แปดร้อยยี่สิบเก้า บาท ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศ